ตุ๋ย ตุ้ยข้างอะไรงง
ผมพลตำรวจตรีชมชวิณ ปุระธนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ
เฮ้ยมาช้าแล้วครับ
ผมพันเอกนฤพลวานิชนุเคราะห์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสามควายเผือกครับ
เจอกันบ่อยสามคนเลย
นัด
วันดี
ไม่กำลังเป็นดาวรุ่งเลย
วันที่7 มกราแล้วครับ
นัดทำรูนะ
นิมนต์พระแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
บอกว่าเนี่ยอยู่เขาเงียบๆวันนี้มานั่น
ผมร้อยตำรวจเอกสิบกรสมศรี รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสามควายเผือกปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวนเวรปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 25 ธันวาคม 2564 ถึงเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 26 ธันวาคม 2564 10 เวรเสมียนเวรพนักงานวิทยุอยู่ปฏิบัติหน้าที่เรียบร้อยไม่มีผู้ต้องหาในความควบคุมเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
นั่นแหละ อ๋อแล้วหมวกสิ
หมวกใน
อ๋อนั่นแหละ เรียน การ ที่เพื่อนน้องนะครับและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก่อนอื่นวันนี้ผมก็จะมาให้กำลังใจแล้วก็มาติดตามผลการปฏิบัติงานตามที่สื่อมวลชนได้ รายละเอียดต่างๆและพูดได้ในที่ข้างล่างนะครับวันนี้ทางทีมงานของทางบูรณาการทั้ง ฝ่ายสืบสวนและสอบสวนนะของตำรวจนครปฐมรวมทั้งบูรณาการสืบสวนภาคและก็ของสามควายเผือก ซึ่งคดีนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นแล้วก็สามารถติดตามจับกุมด้วยความรวดเร็วผมก็จะมาชื่นชมมาขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ต้องขอบคุณทั้งตุ๋ยทั้งรองผู้บังคับการและก็ฝ่ายสอบสวนนะครับที่ โดยเฉพาะฝ่ายสืบสวนนี่ผมเห็นการมอนิเตอร์การขับเคลื่อนนี้ก็เห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจนะซึ่งตัวดีเราเกิดขึ้นแต่ว่าเราสามารถปิดคดีได้เนี่ยท่านผบ.ตร.ก็ฝากขอบคุณมานะครับแล้วท่านรองลอยแล้วก็ท่านรองใหม่ ซึ่งสิ่งที่เหนือกว่านั้นเราก็คือต้องมีมาตรการป้องกันเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดสื่อถามผมจะมอบให้ผู้การนครปฐมเป็นผู้ชี้แจงผมได้เห็นทางไลน์แล้วว่าหลังจากเกิดเหตุในทางผู้การนครปฐมได้ปฏิบัติการเชิงรุกอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตฟังบีฟสั้นๆแล้วค่อยเจอข้างล่างนะฮะน้องๆสื่อนะครับเดี๋ยวผมลงไป แถลงข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมขอคุยกับทีมงานผมนิดนึงครับ
อยู่ตำบลเนินมะปรางใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ตำบลทุ่งคอก
ทุ่งคอกเหรอ
อำเภอสองพี่น้อง
ทุ่งคอก
เป็นคนโตฮะ ก็ตอนนี้ก็จับเราจับได้หมดแล้วนะฮะได้พร้อม อาวุธปืนได้อะไร ได้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะดำเนินการให้เรื่องเขตเรื่องอะไรเนี่ยต่างๆครับ อ๋อคุณแม่คนเสียชีวิต อยากเคยป่ะ ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพร้อมด้วยท่านรองบุญยฤทธิ์ รองผู้บัญชาการฝ่ายสืบสวนแล้วก็ท่านผู้การนครปฐมและทีมสืบสวนสอบสวนของสภ.สามควายเผือกและก็สืบสวนภาค นะครับวันนี้ก็มีการแถลงผลการจับกุมคดีที่สื่อมวลชนได้เสนอข่าวและให้ความสนใจกรณีมี กลุ่มวัยรุ่น2กลุ่มนะครับทะเลาะวิวาทแล้วก็ใช้อาวุธมีดไล่ฟันกันแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็ใช้อาวุธปืนยิง ซึ่งคดีนี้ผมเรียนเลยว่าเหตุเกิดนั้นเราสามารถติดตามจับกุมด้วยความรวดเร็วนะครับเรารวบรวมพยานหลักฐานโดยทีมสืบสวนเราบูรณาการทั้งสืบสวนภาคสืบสวนจังหวัดนครปฐมและก็ของสามควายเผือก แล้วก็ทีมพนักงานสอบสวนเราทำงานกันเป็นทีมอย่างบูรณาการสามารถ รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็ฝ่ายสืบสวนก็ไล่ล่าติดตามจับกุมตัวได้ ของกลางที่ท่านเห็นอยู่ในโต๊ะนี้นะครับก็คืออุปกรณ์ที่ก่อเหตุมีทั้งอาวุธมีดและอาวุธปืนและก็ชุดที่แต่งกายรวมทั้งรถยนต์รถยานยนต์วันที่เกิดเหตุ ซึ่งคดีนี้เนี่ยผมเรียนกับพี่น้องประชาชนเลยว่าในพื้นที่นครปฐมนั้นทางผู้บังคับการจังหวัดก็ได้มีมาตรการป้องกันอย่างต่อเนื่องนะครับเราไม่อยากให้เกิดเหตุขึ้นเช่นนี้อีกเพราะน้องๆก็เป็นเด็กและเยาวชน นอกจากท่านเสียอนาคต แล้วก็บางครั้งก็เสียชีวิตบางครั้งก็ต้อง ถูกดำเนินคดี อันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเสียใจแต่อย่างไรก็ตามคดีนี้เนี่ยมาตรการป้องกันที่ไม่ให้เกิดเหตุตามนโยบายท่านพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขท่านผบ.ตร.ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นหรือ กลุ่มนักศึกษาน้องๆต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะที่ไหนอย่างไร ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีนโยบายเน้นหนักนะครับในการบูรณาการกับส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการป้องปรามป้องกันเหตุไม่ให้มีเหตุเกิดขึ้นซึ่งทุกคนก็เกิดขึ้นก็เสียใจนะฮะ ในเหตุอย่างน้อยถ้ายิงอาวุธปืนไปถูกกับประชาชนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยก็ยิ่งจะเกิดเสียใจใหญ่ คนที่เสียใจที่สุดก็คือคุณแม่ซึ่งเมื่อสักครู่คุณพ่อแม่ก็ต้องเสียใจนะครับและน้องๆทุกคนที่อยากฝากไว้ว่า มันหมดยุคแล้วฮะเราอยู่กันเราเป็นคนไทยด้วยกันขอรักและสามัคคีกันไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน หรือว่าเป็นคนพื้นที่ไหนเราก็รักกัน ถึงก่อเหตุท่านหนีไม่ได้แน่นอนนะครับทีมทำงานเราต้องไล่ล่าท่านอันนี้ก็ฝากไว้อย่างโดยเฉพาะผู้ปกครองนะครับฝากดูแลบุตรหลานของท่านด้วย สำหรับมาตรการป้องกันเหตุในเรื่องสถานศึกษาก็ดีในเรื่องโรงเรียนหรือในชุมชนต่างๆในพื้นที่นครปฐมเนี่ย เพื่อไม่ให้เหตุเกิดซ้ำในช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ผู้การนครปฐมชี้แจงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนเพื่อเกิดความสบายใจครับ
ของ เรื่องมาตรการป้องกันเหตุนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกโรงเรียนแต่ว่าในส่วนของเทคโนและเทคนิคนครปฐมซึ่งมีปัญหามาเนิ่นนานนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีทำ MOU 6 ฝ่ายก็คือทางฝ่ายปกครองของ2โรงเรียนนะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจ ชมรมศิษย์เก่าชมรมผู้ปกครองนะฮะ ซึ่งนัดทำ MOU เนี่ยอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามาตรการดังกล่าวเคยดำเนินการอย่างต่อเนื่องแต่เนื่องจากโควิด ก็หยุดไป2ปีพอหยุดไป2ปีแล้วเนี่ยมันจะจืดไปนะฮะจืดไปก็คือการดำเนินการไม่ต่อเนื่องแล้วพอโรงเรียนเพิ่งเปิดก็เลยเกิดเหตุขึ้น ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยที่วันนั้นผมเข้าไปคุยมาเมื่อวานนี้นะฮะก็การเรียนออนไลน์ตอนนี้ก็จะสลับวันเรียนระหว่างเทคโนเทคนิค แต่ถ้าวันไหนต้องเรียนตรงกันเนี่ย ก็จะมีมาตรการก็คือให้เลิกไม่พร้อมกันนะฮะแล้วก็มีจัดสายตรวจเข้าไป ตรวจสอบจุดตรวจตรงเส้นทางไปและกลับของนักเรียนตรวจค้นตอนนักเรียนออกบางสุ่มเพื่อเกิดความระมัดระวังนะฮะ แล้วนอกจากนั้นจะมีสายสืบสุ่มประมาณ เดือนละหนเข้าไปตรวจค้นภายในโรงเรียนนะฮะซึ่งประสานทางฝ่ายปกครองของทั้งสองโรงเรียนเรียบร้อยนะฮะ คงดำเนินการต่อไปอย่างเข้มข้นแล้วเพื่อไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกครับผมสวัสดีครับ
ครับจากการสอบสวนนะฮะในการสอบสวนเรามีข้อมูลละเอียดฮะเรื่องนี้เราขออยู่ในเรื่องสำนวนการสอบสวนเพราะอันนี้กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยพิสูจน์ฐาน7เราสามารถตรวจสอบอาวุธกระสุนหัวกระสุนได้ แล้วก็เราเก็บทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ไว้เรียบร้อยฮะในเรื่องนี้ขอเราสงวนไว้นิดหนึ่งฮะแต่เรามีข้อมูลเชิงลึกอยู่แล้วของฝ่ายสืบสวนโดยท่านรองบุญยฤทธิ์เนี่ย ผมให้ลงมาคุมทั้งสืบสวนและสอบสวนนะแล้วจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่วันนี้ที่มาจากสุพรรณบุรีนะฮะให้มั่นใจว่า ทีมงานของภาค7และนครปฐมเราจะทำอย่างตรงไปตรงมานะครับในเรื่องนี้ ครับ
ปมการก่อเหตุนะครับทั้งสองฝ่ายเคยมีความขัดแย้งกันมาก่อนไหมครับ
คือจากการสืบสวนนะฮะก็ น้องๆพวกนี้เคยบางคนก็พ้นสถานภาพเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีเลือดเข้มอยู่นะครับโดยเฉพาะอยากจะฝากในเรื่องการสัญลักษณ์ของสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นเสื้อช็อปก็ดี หรือว่าเข็มขัดก็ดี คือจากการสืบสวนเบื้องต้นนะฮะเรามันคู่กรณีเนี่ย เขาอาจจะเจอโดยบังเอิญนะครับแต่อย่างไรก็ตามนี้ก็เราอยู่ระหว่างการเดินต่อผมสั่งไม่สืบสวนทั้งภาคและจังหวัดเนี่ยทำการดำเนินต่อว่าสาเหตุที่แท้จริงครั้งนี้ อยู่ๆคนเราจะมาเจอกันแล้วก็ไล่ ฟันกันยิงกันมันก็ต้องมีเหตุมาสมควรว่าแล้วในเรื่องสิ่งแรกก็คือสัญลักษณ์บอกฝ่ายในส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งในเรื่องการว่าขัดแย้งกันหรือไม่เนี่ยเราอยู่ระหว่างการตรวจสอบเชิงลึกอยู่นะ
อาวุธปืนนะคะ
อาวุธปืนเราตรวจยึดมาได้เรียบร้อยฮะตอนนี้ฮะ
ทางน้องที่เป็นผู้ก่อเหตุค่ะเขาได้ยอมรับไหมคะว่าเขาได้มาจากที่ไหนอะไรยังไง
เดี๋ยวให้ผู้การนครตรวจสอบ เรื่องการสอบอยู่ระหว่างสอบสวน
ครับ ปืนกระบอกนี้นะฮะเรา รู้ข้อมูลแต่เนื่องจากผู้ต้องหาเป็นเยาวชนฮะเราก็รู้อยู่แล้วนะฮะอยู่ระหว่างจะสืบสวนแล้วก็จะ อยู่ในสำนวนการสอบสวนตรงนี้ชัดเจนนะไม่ต้องเป็นห่วงครับ
แล้วเราให้พอถอเก็บรายละเอียดไปหมดแล้วฮะเรามีข้อมูลอยู่ฮะสามารถตรวจสอบได้ฮะว่าอาวุธปืนมาจากไหนอย่างไรเป็นปืนที่มีใบอนุญาตแต่อย่างไรเราอยู่ระหว่างการขยายผล มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเดี๋ยวฝากนิดหนึ่งครับฝากในเรื่องช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะ ท่านพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนโยบายของรัฐบาลของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้สั่งการมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้มีการบูรณาการในการป้องกันเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่และอำนวยสะดวกด้านการจราจร
ทำไมต้องเข้ามา อยู่ในเฟรม
ในพื้นที่ภาค7เนี่ย104สถานี8จังหวัดเมื่อวานเราเนี่ยมีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ไม่อยู่บ้านก็ดีหรือท่านไปต่างจังหวัดก็ดีท่านก็มาแจ้งตำรวจเข้าโครงการฝากบ้านกับตำรวจหรือเพื่อนบ้านเตือนภัยแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่จะฝากก็คือการยิงปืนเฉลิมฉลองหรือการจุดพลุเนี่ยต้องหนึ่งมันผิดกฎหมายสองแล้วก็ท่านอาจจะมีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตต้องขอร้องกันนะครับช่วงนี้ผมสั่งให้ทุกพื้นที่เพิ่มความเข้มยกระดับมาตรการป้องปรามทุกมิตินะครับโดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวหากพี่น้องประชาชนมีเบาะแสหรือบุคคลที่จะก่อเหตุเนี่ยท่านแจ้งยังสถานีตำรวจที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะสถานที่ผลิตพลุผลิตอะไรเนี่ยท่านต้องระมัดระวังท่านต้องหยุดนะในช่วงนี้แล้วท่านมาจุดเฉลิมฉลองเนี่ยอาจจะไปไหม้บ้านคนอื่นการยิงอาวุธปืนเนี่ยผิดกฎหมายอยู่แล้วขณะนี้เราสั่งเพิ่มความเข้มในทุกมิติ สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดก็คือขณะนี้บุคคลที่มีหมายจับหลบเข้ามาในพื้นที่เราเนี่ยหรือนอกพื้นที่เราจะติดการจับกุมเพราะแล้วหากท่านมีเบาะแส ในให้แจ้งอย่างที่ตำรวจฮะเราจะตั้งให้แผ่นให้สังคมไทยเนี่ยให้น่าอยู่และให้ประชาชนมีความปลอดภัยในยุทธกิจในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 7นี้เราจะเพิ่มความเข้มอย่างต่อเนื่องและจริงจัง ได้ยาว
หลังเกิดเหตุมันยังถือมีดไปซุกใต้รถกระบะคนถูกที่ไปนอนตายเอาไปทิ้ง
มันมีเดินฟันโดนไหม
ไม่โดน
ไม่โดนครับ
ไม่มีเลือดเลยเหรอ
ไม่โดน
อันนี้ก็นี่มีดยาวใหญ่เลยนะ
ครับ
สามอันเนี่ย
ครับ
นี่ดูที่เกิดเหตุหมดเลย
ครับ
พ่อถอ หาพี่นิดนึง อันนี้ใช่ไหมที่ปลอกกระสุนที่ว่าเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นลูกกระสุนที่อยู่ในรังอยู่ใน
อันนี้เป็นกระ อยู่
อ๋อที่อ๋อ
โม่ครับ
ครับ
นิโม่
ที่เหลืออยู่ในโม่ครับยังไม่ได้ยิงครับ
เนี่ยลักษณะ
ครับนี่อันนี้คือหัวกระสุนที่หล่น
หัวที่เจอจากศพครับ
ใช่ครับอยู่ในศพครับ
ขอขอบคุณตำรวจทุกคนนะคะที่ให้ความเป็น
เดี๋ยวให้แม่หน่อยแม่ขออนุญาต
ไปยืน
นี่เชิญลืมไปกี้โทษที
หันหน้าออกมาทางนี้ได้ครับ หันหน้าออกมาทางนี้
ยืนข้างในเลยครับยืนข้างในเลย
ยืนข้างในหันหน้าออกมาทางนี้
พูดอะไรพูด เอ่ยมาท่านรองกัน
แม่ก็ขอขอบคุณตำรวจ
เดี๋ยวให้แม่ไปเสียง โอเค ครับ
ค่ะแม่ก็ขอขอบคุณตำรวจท่านนะคะ ที่ให้ความเป็นธรรม กับลูกชายแม่ ขอขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวจะทำเต็มที่นะฮะแล้วก็ อะไรเป็นคนโตเหรอคนนี้
ค่ะเป็นลูกชายคนโตลูกชายคนเดียว
นี่ฮะคุณแม่ก็เสียใจนะฮะคดีอย่างนี้ฝากน้องๆเยาวชนทุกคนคิดไว้ก่อนที่จะทำอะไรนะฮะหนึ่ง เราคนไทยด้วยกันสองเมื่อ ถูกจับคุกดำเนินคดีท่านก็ต้องติดคุกเสียอนาคตเพราะแล้วนี่คือเป็นอุทาหรณ์ให้กับน้องๆเยาวชนทุกคนนะครับ
ขอให้เคสนี้เป็นเคสสุดท้ายนะคะ แม่ไม่อยากให้เขาสูญเสียอีกแล้ว
เดี๋ยวจะดูแลอย่างดีนะครับ ครับ
วิ่งเข้า
นี่คือนี่นะหลังจากยิงนี่หลังจากยิงแล้วสิ
แต่คนยิงคือคนขี่ครับ
หลังจากยิงแล้วสิ
ครับ
นี่น้อง นี่ไล่ฟันเขาวันนี้นี่ไล่ฟัน
ครับแล้วมอเตอร์ไซค์ไปชนเสาไฟฟ้าตัวเอง
มอเตอร์ไซค์คันนี้เหรอ
ใช่ของคนตายเนี่ยไปชนต้นนี้
ครับ
อ๋อมันถึงไล่จะไล่ฟันก็เลยยิง
ก็เลย ไล่ฟันเลยโดนตัว
แล้วบิ๊กซีอยู่ตรงไหน
บิ๊กซีอยู่ฝั่งขวา
บิ๊กซีอยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งทางนี้ครับ
ถ้าภาพนี้ครับ
ครับครับ
เนี่ยบิ๊กซีอยู่นี่
นี่เหตุเกิดกลางวันเลยนะเนี่ย
บ่ายสองโมงครึ่ง
บ่ายสองโมง บ่ายสองครึ่ง ครับ เนี่ยอาวุธมีดเห็นไหมเนี่ย ดูไม่ ฟันคอขาดเลยนะมีดขนาดเนี้ยนะ ในมีดฟันคอขาดเลย เนี่ยขนาดยิงยัง หนียังถือปืนอยู่เลยซึ่งชัดเจนมากเห็นไหมพี่ ขอบคุณนะทุกคน ไป
มี เพจของโรงพักเนี่ยคอยสนับสนุนไอ้แก้ไอ้ข่าวที่มัน ไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยต่างๆเนี่ยนะมีไอโออยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมต้องคุยกับผู้กับ บ้านเปียกหน่อยนะจะได้แก้ปัญหาให้ทีมของ IO ของโรงพักเนี่ยเขาช่วย แก้ตรงนี้ให้นะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวคุยกับผู้กับบ้านเปียก